มือเลย จอกลง
สวัสดีค่ะ ลูกหลานทุกคนทุกคนมากินข้าวกับปู่ย่าเด้อลูกเด้อ
เก่า อ่ะหวัดดีลูกหลาน
อันนี้คือต้มยำไก่นะลูกต้มยำไก่กับป่นปลาอันนี้ของหวานปู
อ่า
มาหนูนายมากินกับแม่ลูก หนูนายหนูนี่ พี่มนมาเด้อลูกเด้อมากินข้าวเด้อลูกเด้อ ป่นปลาต้มไก่สุกินมื้อนี้ต้มยำไก่
อ่ะฝีมือเป็นไง
วันใดว่างๆแม่สิไปเอามะขาม มาแกะไว้ เขาขายโลหนึ่ง ตั้งห้าสิบบาทนะเพราะไม่ถึงไม่รู้ถึงโลป่ะมันกระปุก
อ่า
กับกล่อง
อะไร
ถุงเนี่ยมะขามแพงนะ
เนี่ยก็ขึ้นไปขาย
สิบบาทต่อทิศเนี่ยไม่ขายหรอกเอามาไว้กิน
เนี่ย
เดี๋ยวก็ไปซื้อเขา
ต้นนั่นก็หลายโลต้นผู้หลายโลต้น
ใช่ ข้าวเหนียว มาแกะแกะ นึ่งใส่อันน้ำตาลไว้ก็ได้เพราะเวลาเราไม่มีมาบายเข้า
อยาก ทำ อะไรกินก็ดีมาแล้วที่เขาปั้นหนึ่งสิบบาท
เดียวใส่สองเพื่อ
อร่อย
วางท่อเสร็จ เราพากันกลับก่อนนะ มาทำกับข้าวกับน้ำผัดมาผัดมาพร้อมกับสิหิวแล้วมันเพื่อสิทำ เพราะว่าอีก
ดีอะมันใหญ่ไปอย่างนั้น มันใหญ่ไปแล้วมันดี
อืม
มันก็ซอยได้หลาย กลับมาแบกไป งอมแย่มงอมแย่มโอ้ย
ใช่ แบกมันคนต้องแงมเพื่อละไว้
มันใหญ่ครบเลยว่าแม่นบ่
ครบแล้วครบเรียบร้อยแล้วเต็มแล้ว
นะ ใหญ่
เหลือจะไปจ่อไปจ่ออย่างเดียว
นั่นแหละ
ยายจนครบทุกซอยแล้ว พากันแบกไป
ก็ก็ไปอย่างอย่าง ถ้าเก่าตีปอกตีปอกชุดจ้อยแล้วก็มาตัดใจไป มันบ่ได้ นกนักเกือน จากสี่นิ้ว แบบสี่นิ้วไปต่อจากหกนิ้วนี่เนี่ย ให้เป็น ตู้ขึ้นซึ่งมัน
มันก็ยากอยู่
มันก็เห็นได้สองอัน
เวลาลงย่างลง
ย่างอัน
ย่างลงไปในในลง คุกคักคุกคัก <laughs> หนึ่งขึ้นลง
สายสิลน
ตาจะเป็นตาจะเป็นลมหรือปั๊บปั๊บปั๊บ
อืมสิได้ดีเลยนะ ปูนี่จังซั่นคันบ่หิวนี่ บ่มาเลยมันคิดว่าหิวข้าว หิวข้าว
ขนมกันในรถก็มีเด้อพ่อ บ่ได้กินซ้ำ
กินแล้ว ยังแต่ข้าวเหนียว ข้าวเนี่ย น้ำพายกินแล้ว
ขนมแม่ซื้อไปไว้ห้องท้องเออเวลาอยากบ่ทันได้แม่กินซะพออุ่นท้องซ้ำเพล จะได้กิน
มันอยากกินข้าวยามเช้ายามเช้ามันกินข้าวบ่ได้
กระตุ้นแรง อืม
กินกาแฟแล้วก็ อื้อลือเลย
พ่อไปตอนบ่ายพ่อก็ต้องไปต่อเมนอีกเหรอ
อืม ก็ไม่บายก็แล้ว แต่พอดีมันยังเอาที่ปอก ที่ปอกตัวอันนั้นมัน มันสิบเอ็ด
สี่โปกก็ซ้ำตอนเช้าแล้วตอนเช้าก็ไปตั้งแต่เช้าก็ยังได้ซ้ำนี้
อย่าง
อืมกับมื้อแรงก็คือ
มันก็แล้วพอดี
สี่โมงแล้วพอดี
อืมอืมก็ยังไม่แล้วพอดี
มื้ออื่นพอเลยยังได้ต่อแล้วเนาะ
อืม มันรู้ไหม บ้านนาที่บงให้เป็นปามหนอง
เนาะ
อืม
อืม
หนอง
เดี๋ยวค่อยจิ้มออก
เดี๋ยวก็พะโล้ไง
รองเท้าบ่ใส่ ไปทางใดจอดทิ่มตรงนั้นรองเท้า
คืออัน คืออันนั่น คือก้อนหินหน่อยเดียดเขาเดียดเดียดเลยบัด
คันรองเท้าซื้อมาใหม่ๆวันเดียวจักไปจอดทิ่มใส่
ลืม บ่ายโมงครึ่ง น่าจะมีเป็น มันแดดร้อนแล้วจน
ก็แดดเลย
จนว่าโอ้ย มันจะร้อนนี่ก็เราเยอะแท้แดด แต่ยามหนาวนี่บ่ร้อนดอกเลย
แต่เมื่อคืนรู้สึกรู้สึกว่าอากาศเย็นนะหนาว
อืม เมื่อคืนเป็นหนาวจนว่า ให้ยาไปหาผ้าห่มมา
บ่บ่เป็นหยังหรอกเป็นน้ำที่ลงน้ำด้วยลงมาผัดมันเปียกหนาวลงมา ขึ้นมาก็ มันก็เลยอากาศเย็นเข้า หนาว
หนาวสบันอ๋อหนาวหนาวแท้ หนาวแท้ว่ะ หาผ้าห่มมาจุ่มนะ สักพักหนึ่งจุ่มผ้าห่มแล้ว มีแห้งหน่อยหน่อยขึ้นมา อืม
มื้อแลงพ่อก็นอนพัก ไม่ต้องไปกับแม่หรอก แม่ไปเอง มันนั่นก็ไปแถวแถวใกล้แถวแถว บ้านเราเนี่ยบริเวณ
อืมคันบ่วินก็บ่เป็นหยังเนาะ มือถ้าวินไฟมือไฟมือแรกก่อนมันบ่ลืม นี่จะอ้วกสิส้น
ไม่ให้ไปแล้ว <laughs> นอน นอนอยู่บ้าน
ว้ายายไปหาคน กวนเขาเนาะเพราะว่าเขากวนเขาเขาไปย่างน้ำคุณ
ไปแล้วพ่อไม่จะชวนมา ไม่ได้อะไรแล้วก็ขึ้นเรือขึ้นเรือไปกลับไปกะ
เดี๋ยวย่างลงบุบบุบย่างไปไกลปานใด ก็บ่พอให้ตัวมา
แม่ไปผู้เดียวค่อยไปงกเงียบเงียบไป ใจเย็นไม่ต้องใจเย็น เราไปร้อนๆไม่ได้หรอก ห่วยใช่ห่วยครัวเงือบงาบเงือบงาบไปเรื่อยๆ มันเนี่ยไปก็เห็นเจอค่อยไปทำไปเร็วๆมันก็บ่เห็นอีก มก
ครูว่าข้าจะบ่จมให้ไปผู้เดียว ผู้ต่อสู้สิบ่จมให้บ่ไปผู้เดียว อืมเรียกคือบ่มา เป็นจังไดเนี่ย
เล่นไปสร้างแม่บ่สนใจ
มาขึ้นเรือนี่เหรออยู่ว่า ไป ขึ้นเรือไปเลย
มีมีเรือกับบ่ขึ้น แต่มันขึ้นเรือมันได้ที่ไหนนะ เจอปูยังไม่ได้ยุดยุดยุดพวกกลับไปออกไปแล้ว
คือปูแม่ก็ หยุดเรือแม่ก็เอาแนวค้ำปูจิ้มกินไปหยุดมันก็หยุดแล้วเรือ
เราไม่สนัด
ว่าหยุดหยุดซื่อมันบ่หยุดเรือมันลองน้ำอยู่เนาะมันบ่มีเบรกเนาะ เรือว่ายาวบ่ชำนาญเรือ เพราะบ่ชำนาญไต่เรือนี่เอาขายั่งไว้มัน เอาขาเท้าน้ำมันอยู่กับหม้อง
ด้วย ไปเรือยำไหนไม่ได้ปูมาหรอก ได้หกตัวเจ็ดตัวเก้าตัวอะ สูงสุด
ก็ได้หกสิบเขาเรียละไป ที่มือไว้ต่อ
<laughs> ไปก็เลือกการที่ไหนก็ไม่ลงการคือเก่า
พอทอว่าญาติย่างไปที่ว่าย่างกับขึ้นมาหอดปาด มันบ่มันสิไกล คันหาแต่บ่มีปูเลยเลี้ยวทางนะอู้บ่ไกลที่เนาะ
ได้
คันมีปูเขาแน่เตะมาเตะมามันก็หมดเวลาหอด เดี๋ยวขึ้นมาเห็นแต่ ยิงปิงอยู่ฮะ ปลาน้ำมันยอกยอกมาเลย
ก็ชอบกินเพราะหวานชอบกินหมด
พ่อว่าพ่อเฮ็ดผิดมันบ่ผิดมันก็มีสองมีสาม โอ้มันสามหมด
มันไม่ผิดหรอกมันก็ถูกอ่ะ
สาม มันเป็นหนึ่งหลักสองหลักสามหลักสี่หลัก อืม
ลูกสาวพาความคิดถึง พ่อแหลมเด้อว่าซั่นลูกสาววิมล มาคำไหนก็พาความคิดถึงพ่อ
ที่ไหน
ตลอดเลย
ที่ไหน ลูกคิด
หนูวิมลหนูนายหนูนี่เนี่ย
กาว ที่ตัวหนังรอของน้ำปู โอ้ยสวยเดียวมันเป็นได้เหมือน ย่อยปอกเตอว่าบ่ให้ถือกะที
เพื่อสิแล้วมือกันนี้มันก็ลอกมัน อีกสองวันสามวัน ซาน้ำตัดต่อ
โอ้ย
สำหรับคลิปนี้ก็สิลาลูกและหลานเด้อ เอฟ ซี ทุกคนขอให้มีความสุขมากๆนะคะการเงินการทองให้ร่ำรวย ตลอดปีตลอดไปเด้อลูกและหลานพี่ๆน้องๆทุกคน ขอบคุณมากค่ะ